นับสามสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กลด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่กลค่ะ ซื้อรถกับพี่ปุ๋ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ปุ๋ยเขาค่อนข้างดูแลบริการดี มีการติดตามงานติดตามอ่าอัปเดตข้อมูลหรือว่าข้อมูลของตัวสเปครถหรือว่าตัวโปรโมชั่นต่างๆ คอยอัปเดตให้ตลอด ก็เลยแบบมีการอ่าซื้อติดต่อซื้อขายกันอยู่ต่อต่อเนื่องนะครับอืม
ต่อเนื่องคันนี้เป็นคันที่
ก็ถ้าเกิดรวมของอ่าทั้งที่บริษัทด้วยแล้วก็ของทางอ่า เพื่อนผมด้วยที่ที่เข้ามาซื้อด้วยเนี่ยก็รวมแล้วคันนี้ก็คันที่เจ็ดครับ
คันที่เจ็ดแล้ว
ครับ
ถือว่าเป็นลูกค้า Ford โดยตรงเลย
ครับอืม
ทำไมถึงเลือกใช้ Ford คะพี่
อ่าด้วยเรื่องของสมรรถนะนะครับแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่เขาให้จัดมาค่อนข้างเต็มวัสดุช่วงล่างค่อนข้างแน่นหนึบแล้วก็อ่าเวลาขับขี่ค่อนข้างมั่นใจจะเดินทางไปไหนก็อ่า ก็ไม่ค่อยกังวลอ่าพร้อมที่จะแบบอ่าถ้าสมมติมีปัญหาก็สามารถโทรเรียกอ่า call center อะไรอย่างงี้ก็ได้ครับอืม
เห็นพี่กลบอกว่าออกรถไปแล้วเจ็ดคันทั้งของคนรู้จักด้วยทั้งของบริษัทด้วยอย่างนี้ทำเกี่ยวกับอะไรคะพี่กล
อ่าที่บริษัททำเกี่ยวกับอ่าอ่า ขายและติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับก็ส่วนใหญ่จะรับพวกงานโครงการเข้าไซต์รถที่รถของที่บริษัทเนี่ยก็จะเอาไปใส่ตู้ทึบนะครับนะฮะก็เป็นตัวเตี้ยด้วยนะฮะแต่เสียดายที่แบบตัวเตี้ยตอนนี้คือแบบว่าไม่ค่อยมีแล้วอ่า
<laughs> จะต้องฝากถึงผู้ใหญ่นะคะ
<laughs> ครับก็เผื่อว่าจะเอาเป็นทางเลือกให้กับเอ่อ อ่าลูกค้ามากขึ้นว่าเอ้ยให้แบบมีไปแข่งขันกับเจ้าตลาดก็ได้อะไรเงี้ยมันก็จะมีคนที่ยังเลือกใช้อยู่ก็ยังมีอยู่พอสมควรนะครับอืมครับ
อื มอย่างนี้ก็ผู้ใหญ่ต้องได้ยินนะคะ
<laughs>
<laughs> แล้วการบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็ค่อนข้างดีครับโดยเฉพาะที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกกว้างขวางแล้วก็อาหารเครื่องดื่มหรือว่าขนมระหว่างนั่งรอก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมและโอเคครับอืม
อยากให้ทางพี่พี่โกนนะคะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูมนิดนึงค่ะพี่
ครับ ก็ อ่า ต้องบอกว่า มั่นใจแล้วก็ อ่าแนะนำให้เข้ามาจองกันมากมากๆนะครับจะได้มีเพื่อนขับขี่กันตามท้องถนนแล้วเวลาเจอก็ได้แบบปิ้นปิ้นทักทายกันครับผม
<laughs> เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะจากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่สกลแล้วก็ครอบครัวอีกครั้งนะคะ
ครับ
ที่ยังไว้ใจแล้วก็ให้ปุ๋ยได้ดูแลในคัน มาถึงคันที่เจ็ดแล้ว หวังว่าจะมีคันแปดเก้าสิบ
ครับผมได้ครับยินดีครับ
ค่ะ ก็ยินดีกับรถคันใหม่อีกครั้งนะคะก็มีอะไรก็โทรหาได้เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
ติดต่อกันได้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเรื่องรถเรื่องอะไรเรื่องเรื่องจิปาถะอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็ดูแลกันไปยาวๆนะคะ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับผม ได้ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ